สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมเป่ายิงฉุบตีมือนะคะ เป็นยังไงมาเริ่มเกมดูกันเลยเป่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ
ไว้ มือ
ยิงฉุบ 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 ฉุบ อี ชุบ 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 ไปเงี้ยไปชุบ ยิงชุบ ชุบ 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 เล่นไปกี่ตาแล้วอ่ะ
ตอนนี้พอแล้วเป่ายิงฉุบ ตัดไม่ได้พอแล้ว
พอแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็สนุกกันมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ